ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมากินราเมงค่ะ ย่านเอกมัยนะคะ ซึ่งร้านเขาเป็นราเมงแบบสายทงคัตสึค่ะน้ำซุปแบบเข้มข้นมาก ซึ่งเจ้าของร้านนะคะก็คือจะเป็นเชฟชาวญี่ปุ่นที่แบบว่ามีความชำนาญในเรื่องของการทำ ราเมงค่ะประมาณ 20 ปีได้เลย แล้วที่สำคัญนะคะร้านเนี้ยคือเขาจะไม่รับ walk in คือจะต้องจอง book คิวเข้ามาก่อนที่ร้านนะคะ ที่สำคัญนะร้านปิดทุกวันจันทร์ด้วย การเดินทางมาที่ร้านนะคะ ก็คือจะ ถ้าใครอ่ะที่แบบนั่ง BTS มาลง BTS เอกมัยค่ะ แล้วก็เข้ามาในเอกมัยซอย 6 นะคะ ซึ่งก็ซอยจะอยู่ข้างๆ Big C เลย ที่ร้านนะคะจะไม่มีที่จอดรถไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าร้านนะเขาให้แนะนำไปจอดรถที่เอกมัย เอ้ยไม่ใช่เอกมัยดิบิ๊กซีเอกมัยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเข้าไปที่ร้านกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศของร้านเขาอะดูจะไม่ค่อยเหมือนร้านราเมงเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณว่าเราอะมากินราเมงบ้านเพื่อนประมาณเนี้ยค่ะ นี่ค่ะทุกคนถึงแล้วนี่ Vlog ในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเอามาลองทานที่ร้านนี้ดู เพราะว่า น้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมาก แล้วเชฟนะคะทำให้ออเดอร์ต่อออเดอร์ในทุกวันเลย